啊，博士，又是合同。好了好了，签了以后你可别再来烦我。拿去。事先讲好，西我从不送画，谁都不送，也不接单。
จิตรกรสาวผู้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ผู้รักความสันโดษมากกว่าผู้ใด ผู้พร้อมวาดภาพ แห่งสรรพชีวิตให้ทุกสรรพสิ่ง มังกรสาวผู้ไม่ยอมรับความเป็นจริงของโลก ผู้รักตัวเองมากกว่าสิ่งใด หนึ่งใน12พี่น้องมังกรผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลสุย ฉี สวัสดีครับ อยู่กับผมเอง Yimwan เป็นยังไงบ้างครับ กับนิยามที่ผมมองเห็นในตัวของ Dusk หรือในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอเรียกตัวเธอว่าฉีนั่นเองนะครับผม เอาละเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวเธอกันดีกว่าว่าเธอเป็นใครมาจากไหน และทำอะไรได้บ้างในเกมของ Arknights ไปรับชมกันเลยครับผม ฉีนะครับเป็นหนึ่งในพี่น้อง 12 มังกรครับแห่งบ้านสุย เธอนะครับเป็นพี่น้องลำดับที่ 11 ครับผม ตัวของเธอนะครับเป็นจิตรกรลึกลับครับจากเมืองแห่งหยางนะครับ ซึ่งมีพลังพิเศษครับที่ไม่ใช่อาร์ตครับ แต่สามารถที่จะสร้างผืนผ้าแห่งความเป็นจริงได้ครับผม ทำให้ภาพวาดของตัวเธอนะครับมีชีวิตครับ แล้วก็สามารถที่จะดึงนะครับเหล่าผู้คนนะครับเข้าไปในโลกแห่งภาพวาดของตัวเธอได้ครับ ชีนะครับมีนิสัยที่ชอบเก็บตัวครับผม แล้วก็มักจะอยู่แต่ในกระท่อมเล็กๆของเธอครับ เธอเนี่ยครับไม่ค่อยจะออกไปไหนมาไหนเท่าไหร่ เนี่ยนะครับขอให้ครูดกับลาวานะครับตามไปหาเธอครับเพื่อปกป้องตัว ชีนะครับจากแผนการของหยางครับที่จะรวบรวมเหล่าพี่น้องมังกรแห่งสุยครับเพื่อชุบชีวิตสุยซึ่งเป็นเฟอร์มุตโบราณครับ หลังจากที่เหนียนะครับได้พาฉีนะครับมาอยู่ที่โลสไอแลนด์นะครับ โดยเธอนะครับอาศัยอยู่ในโลกของภาพวาดครับที่เชื่อมโยงกับยานของตัวโลสไอแลนด์ครับ ตัวของฉีนะครับปรากฏตัวครั้งแรกนะครับในเรื่องของ Ancient Force ครับโดยมีบทบาทเล็กๆน้อยๆครับก่อนจะกลายเป็นตัวละครหลักในกิจกรรม Who is Real ครับแล้วก็มีบทบาทสนับสนุนในกิจกรรมของ Invitation to Win ครับเธอนะครับใช้ศิลปะเวทมนต์ครับในการสร้าง Ink Spirit หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Feeling ครับเพื่อช่วยในการต่อสู้ของเธอครับผม ฉีเป็น Operator 6 ดาว Caster สาย Splash ครับ หรือก็คือตีเป็น AOE ที่เลเวล 90 นะครับ จะมี Stat HP อยู่ที่ 1,704 หน่วย พลังโจมตีอยู่ที่ 864 หน่วย พลังป้องกันอยู่ที่ 127 หน่วย มีค่า Resist อยู่ที่ 20 หน่วยครับ แล้วก็ค่ารีลงสนามใหม่นะครับ จะอยู่ที่ 70 วินาที ครอสที่ใช้นะครับก็คือ 34 ครับ บล็อกได้ 1 ครับ แล้วก็มีความเร็วโจมตีที่ 2.9 Thrust นะครับสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 110 หน่วยครับ แล้วก็เมื่อปลด pot 4นะครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 34 หน่วย ค่าลิงลงสนามใหม่นะครับสามารถลดลงได้เมื่อปลด pot 3ครับจะลดลงให้ 4 วินาที แล้วก็ถ้าหากปลด pot 1กับ pot 6นะครับจะลดค่า cost ในการใช้จ่ายนะครับลงได้อย่างละ 1 ครับผม ที่ skill Trade นะครับจะโจมตีเป็น Art Damage ครับโดนศัตรูแบบ AOE ส่วน skill Talent นะครับก็คือที่ Elite 1เนี่ยเมื่อฉีนะครับหรือ Feeling นะครับจัดการศัตรูได้สำเร็จนะครับ ฉีจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2%เก็บได้สูงสุด 10 stack แล้วก็ถ้าขึ้น Elite 2นะครับจะเก็บได้ 15 stack และถ้าหากปลด pot 5ได้นะครับจะเก็บได้ 18 stack ที่ Elite 2นะครับการโจมตีแรกของตัวฉีนะครับจะเรียก Feeling ลงมาที่เป้าหมายอย่างพื้นล่างครับตัวของ Feeling จะอยู่เป็นเวลา 25 วินาทีครับผม โมดูลของฉีนะครับจะประกอบไปด้วยโมดูล X แล้วก็โมดูล Y ครับ ที่โมดูล X นะครับจะให้ HP 120 หน่วย 165 หน่วย 190 หน่วย ATK 55 หน่วย 68 หน่วย 80 หน่วย เพิ่มระยะโจมตีของฉีนะครับให้มากขึ้น เมื่อฉีโจมตีครับหรือ Feeling นะครับทำการจัดการศัตรูได้สำเร็จครับ ตัวฉีครับจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2%สามารถซ้อนทับได้สูงสุดนะครับ 20 stack ครับ แล้วก็ที่ stage 3นะครับสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 21 stack ครับผม ส่วนโมดูล Y นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีให้ 51 หน่วย 68 หน่วย แล้วก็ 82 หน่วย ให้ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 5 หน่วย 6 หน่วย 7 หน่วย cost จะลด stage ละ 8 ครับผม เมื่อใช้งานครับจะลดค่า cost ในการลงตัวละครลงครับ การโจมตีครั้งแรกนะครับหลังจากวางตัวครับจะเรียก Feeling 2 ตัวเป็นเวลา 25 วินาที ที่ตำแหน่งของเป้าหมายครับซึ่งจะอยู่ที่พื้นล่างครับ Feeling นะครับจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวของฉีนะครับทุกๆ 2.5 วินาทีครับ แล้วก็ที่ stage 3นะครับจะฟื้นฟู 1.5 วินาทีครับผม skill ฐานของฉีนะครับจะได้มาตั้งแต่ Elite 0ทั้ง 2 skill เลย skill ที่ 1 ก็คือเมื่ออยู่ในห้อง Control Center ครับ คนอื่นที่อยู่ในห้อง Control Center นะครับจะ Morale ลดช้าลง 0.05 ต่อชั่วโมงครับผม เมื่อ Morale ของฉีนะครับต่ำกว่า 12 ครับจะบวก 15 Wuling Parade ครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือเมื่ออยู่ในห้อง Control Center นะครับ Morale ของฉีครับจะลดไวขึ้น 0.5 ต่อชั่วโมงครับผม เมื่อ Morale ของฉีมากกว่า 12 ครับจะบวก 10 per section ครับผม skill ที่ 1 ของฉีนะครับจะใช้ SP นะครับอยู่ที่ 6 หน่วยครับที่เลเวล 7 5 หน่วยที่ Master 3 ครับ ขึ้นตามระยะเวลาเมื่อลงสู่สนามครับจะได้ SP เริ่มต้นที่ 0 ครับ เป็น skill แบบ auto skill ก็คือการโจมตีครั้งถัดไปครับจะเพิ่มระยะ spread ครับสร้างความเสียหายได้กว้างขึ้นครับแล้วก็จะโจมตีเป็น Art Damage ครับ 210%ที่ level 7 250%ที่ Master 3 ครับ สามารถสะสมได้ 3 stack ครับเมื่อขึ้น M1 ครับผม Skill ที่ 2 ของฉีนะครับ จะใช้ SP เริ่มต้นที่ 44 หน่วยที่เลเวล7 38 หน่วยที่ Master 3 ครับ SP นี้ครับขึ้นตามระยะเวลา เมื่อลงสู่สนามนะครับ จะได้ SP เริ่มต้น 17 หน่วยที่เลเวล7 25 หน่วยที่ Master 3 ครับ เป็น skill แบบ manual ครับ เมื่อใช้งานนะครับที่เลเวล7จะทำงาน 18 วินาที ที่ Master 3 จะทำงาน 20 วินาที เมื่อกดทำงานครับ เพิ่มระยะโจมตี 1 ช่องด้านหน้าครับให้กับฉี เพิ่มพลังโจมตี 40%ที่เลเวล7 55%ที่ Master 3 แล้วก็เพิ่มความเร็วโจมตี 40 หน่วยที่เลเวล7 55 หน่วยที่ Master 3 โจมตีโดนศัตรูทุกตัวนะครับในระยะและจะโจมตีศัตรูที่ HP ต่ำกว่า 50%แรงขึ้นเป็น 125%ที่เลเวล7 แล้วก็ 130%ที่ M1 ครับผม skill ที่ 3 ของฉีครับ จะใช้ SP 104 หน่วยที่เลเวล7 100 หน่วยที่ Master 3 ครับ SP ขึ้นตามระยะเวลา เมื่อลงสู่สนามครับ จะได้ SP เริ่มต้น 55 หน่วยครับ ที่เลเวล7 70 หน่วยที่ Master 3 ครับ เป็น skill แบบ manual ระยะเวลาของ skill ทำงาน 60 วินาที เมื่อใช้งานนะครับ ฉีจะเพิ่มเวลาโจมตีต่อครั้งบวก 40%ครับ ก็คือจะตีใช้เวลา 4.05 วิต่อครั้งครับผม เพิ่มพลังโจมตี 100%ที่เลเวล7 120%ที่ Master 3 ครับ พร้อมกับเพิ่มระยะระเบิด splash นะครับ สร้างความเสียหายได้กว้างขึ้นครับ ฉีนะครับจะเลือกโจมตีศัตรูที่ไม่ได้ถูกบล็อกก่อนเสมอครับ แล้วก็เมื่อโจมตีครับจะเรียก Feeling ที่ไปที่เป้าหมายครับ พื้นล่างระยะเวลา 25 วินาทีครับผม โดยสรุปแล้วนะครับ ฉีนะครับเป็น caster ที่อยู่กับเกมนี้มาก็นานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เก่งเหมือนกับเมื่อก่อน แต่ก็มีจุดเด่นในด้านการยื้อเกม เพราะว่าตัว Feeling ที่ฉีสามารถเรียกออกมาได้นั้นมันมีความสามารถในการบล็อก ซึ่งมันไม่กินช่องในการลงโอเปอเรเตอร์ครับ แต่ข้อเสียก็คือตัว Feeling นะครับ ถ้าหากเราไม่ได้ใช้ skill 3นะครับ ก็จะเรียกออกมาได้แค่ 2 ตัว และตัว Feeling นะครับก็อยู่ได้เพียงแค่ 25 วินาที แต่ skill 3 ที่สามารถสเปรย์ Feeling ออกมาได้เรื่อยๆเนี่ย ก็มีจุดบอดตรงที่ว่าจะกิน SP ค่อนข้างเยอะทำให้การใช้งานฉีเนี่ยค่อนข้างลำบากในจุดจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ แต่ถามว่าตัวเก่งไหม ถ้าเน้นเอามาทำ AFK ไม่ได้อะไรมาก ใช้ skill 1 ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ skill 2 ก็ดีตรงที่ว่ามันจะตีศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะโจมตี แถมยังจะตีตัวที่เลือดต่ำกว่า 50%แรงขึ้นอีกด้วย แต่ก็ยังจะมี caster ที่น่าใช้มากกว่าตัวของฉี ทำให้ตัวของฉีเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์กับคนในสมัยนี้ เพราะด้วยความที่ generation ของฉีก็คือ Limited Gen 2 ทำให้ตัวของเธอก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นแล้วเมื่อเทียบกับยุคสมัยณปัจจุบัน แต่ถามว่ายังน่ากดมาใช้ไหม ผมก็ยังมองว่าถ้ายังไม่มี caster ดีๆเนี่ยก็น่าจะเก็บเอามาไว้ใช้ใน ID หรือไม่ก็เป็นสายสะสมอย่างผมก็อาจจะเก็บได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเบอร์นั้น สวัสดีครับ ผม Yimwan เอง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสบายกันดีหรือเปล่า ก็มาครึ่งทางแล้วเนาะของบ้านสุยที่มีให้ playable นะตอนนี้ ก็ นั่นแหละ ก็ถามว่าคลิปนี้ออกมาดีไหมผมไม่รู้สิ ผมคิดว่าการได้ลองทำอะไรใหม่ๆ การได้จัดวางอะไรใหม่ๆ องค์ประกอบใหม่ๆเนี่ยมัน ถ้าผมรู้สึกตื่นเต้นนะ แต่ผมก็มองว่ามันก็ยังห่วยแตกเหมือนเดิม ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลย ถ้าคนดูรู้สึกไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะแล้วก็คลิปก่อนอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ skill ฐานของเหนียนผิดพลาดเนาะก็มีคนมาคอมเมนต์แก้ให้แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาคอมเมนต์แก้ให้ แล้วก็ขอขอบคุณทุก ยอดไลค์ครับยอดวิวนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมมีความสุขมากๆเลยครับ ที่ทุกคนนั้นเข้ามาดูผลงานของผม ผมต้องขอขอบคุณจริงๆ ผมไม่รู้ว่าคุณตั้งใจเข้ามาดูหรือแค่ผ่านทางมา แต่ว่าผมก็ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ เป็นกำลังใจที่ช่วยให้ผมมีไฟในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ช่วงหยุดระยะเวลา 8 วันของผมเนี่ย ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมา ซึ่ง ตอนแรกผมวางแผนว่าจะลงสัก3คนไปเลย ก็คือแบบเรียงกันไปเลยต่อจากหลิงก็คือแบบเรียงต่อ 3 คน แต่ดูเหมือนว่าเวลามันจะไม่พอแล้ว ผมเลยทำได้เพียงแค่ 2 คนเนาะก็เลยเป็นแค่เหนียนกับฉีนั่นเอง แล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของใครหรือตัวอะไรของเกมอะไรก็สามารถกดติดตามผมไว้ได้นะครับ See you again next time ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม